สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันคลิปสองในวันนี้นะครับ คลิปนี้ปัญญาจะมาพูดกฎสำคัญในการอยู่ในประเทศไต้หวันอย่างถูกต้องนะครับ สำหรับคู่มือแรงงานไทยในไต้หวันที่เขาแจกให้ไปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อ่านก็มาฟังคลิปนี้นะครับ เพราะว่าปัญญาก็เล่าให้ฟังแล้วก็เป็นคู่มือที่สำคัญมากนะครับสำหรับการที่จะมาอยู่ในไต้หวัน เพราะว่า กฎระเบียบของเขาอ่ะมันมันไม่เหมือนกับที่บ้านเรานะครับ เราจำเป็นต้องรู้นะครับสำหรับแรงงานไทยที่กำลังจะเดินทาง หรือว่าคนกำลังรอบินก็ดูคลิปนี้ไว้เป็นวิทยาทานก่อนนะครับ เพื่อมาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะได้รู้ว่าควรจะทำยังไงปฏิบัติตัวยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไปเอาข้อมูลนี้มาจากกรมแรงงานนะครับ ก็คือ search หาให้ แล้วก็มาบอกเพื่อนๆ เพราะว่าข้อมูลบางอย่างตัวผมก็ยังไม่รู้ ผมก็ได้รู้พร้อมๆเพื่อนๆในวันนี้นะครับ สรุปกฎระเบียบข้อบังคับของ ทางการไต้หวันที่สำคัญนะครับ หนึ่ง การตรวจโรค แรงงานต่างชาติที่เดินทางเข้ามาทำงานในไต้หวัน ต้องเข้ารับการตรวจโรคภายใน สาม วันนับตั้งแต่วันที่เดินทางมาถึงนะครับ กรณีช่วงโควิด สิบเก้า แรงงานต่างชาติที่เดินทางเข้ามาใหม่ต้องเข้ารับการกักตัวก่อนเป็นเวลา สิบสี่ วัน หลังจากกักตัวเสร็จแล้วภายใน สาม วันต้องตรวจโรคนะครับ จากนั้นต้องรับการตรวจโรคก่อนหรือหลัง สามสิบ วันเมื่อทำงานครบเดือนที่ หก หรือเดือนที่ สิบแปด และเดือนที่ สามสิบ เท่ากับว่าปีหนึ่งเราจะตรวจโรคถึง สอง ครั้งนะครับ ในโรงพยาบาลที่รัฐบาลกำหนดนะครับ ต่างชาติเดินทางกลับมาทำงานใหม่หากมีใบรับรองการตรวจโรคในไต้หวันและยังไม่หมดอายุต้องบอกกันว่าใบตรวจโรคหนึ่งใบสามารถมีอายุได้สามเดือนนะครับ เหมือนที่บ้านเราแหละ จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องตรวจโรคที่ประเทศไต้หวันและประเทศต้นทาง สอง ใบถิ่นที่อยู่นะครับ อันนี้ก็สำคัญต้องฟังไว้นะครับ นายจ้างต้องยื่นใบถิ่นที่อยู่ให้แรงงานต่างชาติภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่เดินทางเข้าสู่ไต้หวันใบถิ่นที่อยู่ก็คือใบกาม่านะครับ ใบกาม่าก็เหมือนบัตรประชาชนที่บ้านเราอะครับ เราไปไหนเราต้องมีใบกาม่านะครับ เผื่อตำรวจเรียกดูปุ๊บเนี่ยเราก็ยื่นให้ท่านดูเพราะว่าเรามาอย่างถูกต้องถูกกฎหมาย เราไปไหนเราก็ไปไหนได้สะดวกนะครับ อยากจะไปเที่ยวไหนก็ไป อยากไปห้างเดินช้อปปิ้งสวยๆเลิศๆก็ไปได้นะครับ เพราะเรามาถูกกฎหมาย สาม การต่อสัญญาจ้าง แรงงานต่างชาติที่ประสงค์ต่อสัญญาจ้างในไต้หวัน นายจ้างต้องยื่นเรื่องต่อกระทรวงแรงงาน ก่อนแรงงานต่างชาติทำงานครบกำหนด สองถึงสี่ เดือน โดยไม่ต้องเดินทางกลับไปประเทศต้นทาง อ๋อ อ่า เพื่อนๆที่อยู่ไต้หวันแล้วยังไม่รู้ก็ฟังคลิปนี้นะครับ ส่วนคนที่กำลังเดินทางมาก็ต้องฟังนะครับ อย่างเช่น อ่า เราทำงานหนึ่งแท็กก็คือสามปี สมมติว่าอีกสองเดือนเนี่ยเราจะหมดสัญญาจ้างละ เราก็แจ้งไว้ล่วงหน้าเลยให้ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนสัญญาจ้างหรือว่าขอต่อสัญญาจ้างได้เลย ไม่ต้องกลับประเทศแล้วเราก็ไม่ต้องเสียค่าในหน้ามาแบบแพงๆเหมือนเดิมนะครับ สี่ การเปลี่ยนนายจ้าง อันนี้สำคัญแล้วทุกคนก็ต้องฟังนะครับ แรงงานต่างชาติต้องทำงานกับนายจ้างตามที่ระบุในสัญญาจ้างเท่านั้น จะเปลี่ยนแปลงนายจ้างและสถานที่ทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้นะครับ ชัดนะครับ คือเราไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนนายจ้างและไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนงาน โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ เพราะว่าเขาทำสัญญาจ้างกันมาแบบนี้แล้ว เราก็ต้องทำให้มันครบสัญญาจ้างของเรานะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆอ่ะ เราเชื่อว่าคนไทยอ่ะเป็นคนที่แข็งแกร่งและอดทนนะครับ ผ่านได้อยู่แล้วนะครับ ตัวปัญญายังผ่านได้ ทุกคนก็ต้องผ่านได้ I can do it กรณีต่อมานะครับ การเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็สมควรฟังไว้นะครับ แต่คงไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น แรงงานต่างชาติที่ทำงานในตำแหน่งอนุบาล หากผู้ป่วยเสียชีวิต นายจ้างต้องทำเรื่องโอนย้ายนายจ้างใหม่ภายในหกสิบวัน อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ กลับขอโทษ อันนี้จะไม่วิเคราะห์ก่อนละ เอาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ การเสียชีวิต แรงงานต่างชาติที่ทำงานในตำแหน่งผู้อนุบาล หากผู้ป่วยเสียชีวิต นายจ้างต้องทำเรื่องขอย้ายโอนนายจ้างใหม่ภายใน หกสิบ วัน อย่างเช่น มันจะมีงานดูแลผู้สูงอายุอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าหากผู้สูงอายุที่เราดูแลนะ ท่านเสียชีวิตไปแล้ว เรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนนายจ้างใหม่ภายใน หกสิบ วัน และนายจ้างเดิมต้องดำเนินการให้เรานะครับ ต่อมานะครับ การเก็บเอกสารสำคัญ นายจ้างไม่มีสิทธิ์ยึด หรือครอบครองใบถิ่นที่อยู่ หนังสือเดินทางหรือทรัพย์สินของแรงงานต่างชาติ อ๋อ ปัญญาเพิ่งเข้าใจ ปัญญารู้อย่างเดียวว่าใบกาม่าเราต้องเป็นคนเก็บไว้ แต่ปัญญาไม่รู้ว่านายจ้างไม่มีสิทธิ์เก็บพาสปอร์ตของเราไว้ เรามีสิทธิ์เรียกขอพาสปอร์ตมาเก็บไว้กับตัวเราเองนะครับ ซึ่งเขาไม่มีทางไม่อนุญาตเขาต้องคืนให้เรานะครับ เดี๋ยววันไหนปัญญาต้องขอพาสปอร์ตมาเก็บไว้เองละ เจ็ด อ่า นี่อันดับสุดท้ายนะครับ การขาดงาน หากแรงงานต่างชาติขาดงานต่อเนื่องเกิน สาม วัน โดยไม่ได้รับอนุญาตและนายจ้างไม่สามารถติดต่อได้ และไปทำงานผิดกฎหมายกับนายจ้างรายอื่น หากตรวจสอบพบจะถูกลงโทษปรับเป็นเงินตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเหรียญไต้หวันนะครับ และจะถูกเนรเทศออกจากประเทศโดยไม่มีสิทธิ์กลับมาทำงานในไต้หวันอีก เป็นระยะเวลา สาม ปี ข้อนี้สำคัญมาก ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรเราอย่าทิ้งงานเราอย่าหายตัวไปแล้วก็ถ้าเกิน สาม วันเนี้ย ถ้าเกิดนายจ้างติดต่อเราไม่ได้หรือล่ามติดต่อเราไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ถือว่าผิดกฎหมายร้ายแรงแล้วก็จะโดนเนรเทศออกจากประเทศนะครับ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาอีกสามปี หากเราไปทำงานกับนายจ้างอื่นก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวนะ ขอดูต่อมีอะไรต่ออีกไหม แล้วก็ค่าบริการนะครับ ค่าบริการที่เราจำเป็นจะต้องเสียนะครับ ก็คือ กฎหมายแต่งกฎหมายแรงงานไต้หวันอนุญาตให้บริษัทจัดหางาน เรียกเก็บเงินค่าบริการดูแลรายเดือนจากแรงงานต่างชาติได้ดังนี้ หนึ่ง เป็นค่าล่ามนะครับ อันนี้ หนึ่ง ปีแรกเราจะเสียเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญไต้หวัน ปีที่สองเราจะเสียเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญไต้หวัน และปีที่สามเราจะเสีย หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญไต้หวันไม่เกินนี้นะครับ อันนี้เป็นค่าล่ามนะคะ เวลาเรามีปัญหาเราออกไปข้างนอกเราคุยกับคนจีนไม่ได้แล้วก็ให้ล่ามคุยให้ อย่างเช่นเราไปทำฟันอะไรอย่างเงี้ย ไปหาหมอเงี้ย โทรบอกล่ามเลย โทรไลน์โทรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคุยเขาก็จะแปลให้เรานะครับ อันนี้ก็ล่ามก็มีแบบว่าเป็นสำคัญกับชีวิตเราเหมือนกันนะครับ ในการอยู่ต่างประเทศนะครับ ต่อมานะครับ กรณีแรงงานต่างชาติได้รับอนุญาตต่อสัญญานายจ้างในไต้หวัน หรือกลับมาทำงานกับนายจ้างรายเดิมรอบที่สองขึ้นไป จะเสียค่าบริการดูแลเดือนละไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญไต้หวัน ตลอดตลอดระยะเวลาจ้าง อ๋อ เข้าใจละ ก็คือหากเรากลับไปแล้วเรากลับมาใหม่ปุ๊บเนี่ย เราก็เสียแค่ พันห้าร้อย ต่อเดือนตลอดไป เราจะไม่เสีย พันเจ็ดร้อย และ พันแปดร้อย แล้วนะครับ อันนี้กรณีคนที่ครบสัญญาจ้างรอบแรกไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเงินภาษีนะครับ ก็สำคัญนะครับ เรื่องเงินภาษี แรงงานต่างชาติที่พำนักอยู่ในไต้หวันไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันในหนึ่งปี มี แล้วก็มีรายได้ตลอดเดือนไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราจ้างขั้นต่ำ ต้องเสียภาษีณที่จ่าย ในอัตรา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมก็คูณไม่เป็นเดี๋ยวก็ฟังเอาไว้ก่อน ต่อมามีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ต้องเสียภาษีณที่จ่ายในอัตรา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่าภาษีนี้เราได้คืนนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้คืนนะ เราอยู่ครบหกเดือนเนี่ยเราก็จะได้คืนนะครับ ตามกฎหมายในแต่ละเดือนจะได้รับการยกเว้นภาษีสำหรับชั่วโมงทำงานล่วงเวลา โอ ที สี่สิบหก ชั่วโมง ส่วนเกินจาก สี่สิบหก ชั่วโมง จึงนำไปรวมกับฐานเงินเดือนและรายได้อื่นๆ เพื่อคำนวณเก็บภาษี ต่อมาสำหรับแรงงานต่างชาติพำนักเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วันใน หนึ่ง ปี ตลอดทั้งปีจะได้รับการลดหย่อนภาษี สี่แสนแปดพัน เหรียญไต้หวัน อัตราลดหย่อนประจำปี สองห้าหกสาม ส่วนเกินหรือหากไม่เกิน ห้าแสนสี่หมื่น เหรียญไต้หวันจะต้องเสียภาษีอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมเอา อันนี้ปัญญาก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ว่าก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆก่อน มันเป็นข้อมูลจริง ไม่ใช่ข้อมูลมั่วๆแล้วปัญญาไม่ได้พูดมั่วนะครับ เอามาจากกรมแรงงานนะครับ เอ่อเราก็มาต่อนะครับเก้านาทีแล้วอะ แค่นี้ก่อนเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ปัญญาด้วยนะครับเดี๋ยวปัญญาคิดก่อนว่าจะทำคอนเทนต์อะไรต่อดีแล้วก็แต่คอนเทนต์ปัญญาทำมาก็คือสำคัญเป็นเรื่องที่สำคัญต่อชีวิตของเราแล้วก็แรงงานไทยอย่างเราต้องเรียนรู้เอาไว้นะครับไม่เรียนรู้ไม่ได้นะครับเรื่องนี้เป็นสิทธิประโยชน์ของเรานะครับ อย่างเช่นเรื่องกักตัวเราจะได้เงินเท่าไหร่แล้วก็เราจะได้จากนายจ้างเท่าไหร่ได้จากรัฐบาลเท่าไหร่ก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับต้องดูนะครับ สำคัญต่อตัวเรามากๆสิทธิประโยชน์ของเราปุ๊บเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะเราจะรู้แล้วว่าเราควรจะต้องทำยังไงและควรจะติดต่อใครบางทีเขาไม่บอกเราหรอกเห็นไหมไออย่างคลิปการกักตัวมีคนคอมเมนต์มาบอกปัญญาแล้วว่าเนี่ยที่บริษัทเขาเรียกเก็บเงินน่ะเห็นไหมล่ะถ้าปัญญาไม่ทำคลิปบอกเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนจะรู้ไหมบางคนก็ต้องเสียไปเลยนะเงินตรงนั้นน่ะ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้สำคัญหรือน่าสนใจนะครับก็รบกวนฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ปัญญาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอกันอีกวันนี้ทำหลายๆคลิปเลยเพราะว่าเบื่อมากเพราะอยู่แต่ในห้องกักตัวไง